มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
ที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
รู้วันแตกสีลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งไปแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกข กิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
เห็นกายจนร่อยร่องรอยสุขโศกเวท
ธรรมจารีสุขังเสติ
นา แล้วจึงได้รู้ว่า
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ส่งผล
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
เวียนจาก ของจักร
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ที่จึงไหว
ย่อมนำความสุขมาให้
วัฏ
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
สงสาร
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ให้มันเริ่มหย่อน
ธรรมกาโมภวังโหติ
ละเลยและลืมหลงแต่ความสุขเปลี่ยนเป็นพินไหม
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงสองสามวันมานี้อากาศค่อนข้างร้อน ร้อน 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 ผู้คนก็บ่นกัน บ่นว่าทำไมอากาศถึงร้อนจังเลยนะ บ่นแล้วก็ อากาศก็ไม่ได้หายร้อน แต่ว่าก็บ่นไปอย่างนั้นแหละ บ่นเพื่อความสบายใจนะ ไม่รู้ว่าสบายใจบ้างหรือเปล่าได้บ่นแล้ว มันก็เป็นธรรมดาของคน ธรรมชาติของคนเนาะ เห็นอะไรก็จะบ่น ฝนตกก็บ่นนะ ร้อนก็บ่นนะ ลมพายุมาก็บ่นนะ หนาวก็บ่นนะ ไม่มีอะไรที่ถูกใจสักอย่างนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จัก ปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติก็จะรู้สึกว่าสบายสบาย จะร้อนจะหนาวจะฝนตกแดดออกก็เป็นเรื่องของธรรมดาธรรมชาติ แล้วก็ ไม่เป็นทุกข์นะ ที่ที่เป็นทุกข์เนี่ยก็ก็เลยต้องบ่น ถ้าใครมีธรรมะแล้วก็ไม่ต้องบ่นก็เข้าใจถึงธรรมชาติ ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไป ไปตามธรรมดาของมัน นะ ถ้าใครฝึกฝนอบรมจิตใจมาดีเนี่ยก็เห็นก็จะทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆมันก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้แหละท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นทำใจของเราให้มั่นคง อะไรจะเปลี่ยนไปก็ใจเราก็อย่าหวั่นไหวไปตาม นะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมใจก็จะไม่หวั่นไหวไม่ตกต่ำไม่เดือดร้อน แม้จะ ถูกประทุษร้ายนะก็ไม่หวั่นไหวไม่เดือดร้อน นะเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา ท่านถูกประทุษร้าย ครั้งแล้วครั้งเล่านะ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาถูกคนประทุษร้ายเหมือนกันหรือ แน่นอนที่สุดไม่ว่าใครก็แล้วแต่ก็จะมีคน รักบ้างมีคนชังบ้างมีคนเกลียดนะ เหมือนกับเราเราท่านท่านทั้งหลายเนี่ยคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ มีทั้งคนรักคนชังนะแต่ใครจะรักจะชังก็แล้วแต่ เราก็อย่าถือเป็นประมาณ ให้ถือคติที่ว่าใครรักใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครด่าใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ ใครจะรักจะชังก็ สุดแล้วแต่ บางทีเราทำถูกใจเขาเขาอาจจะรักเรา ทำไม่ถูกใจเขาอาจจะชังเราเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลง เอาแน่อะไรไม่ได้สิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป ทำใจให้เป็นปกติทำใจให้มั่นคง ผู้ประประทุษร้ายต่อบุคคลที่ไม่ประทุษร้ายตอบเนี่ย เรียกว่าเป็นภัยภัยมันจะเข้าถึงตัว ถ้าเราไปประทุษร้าย ไปอาฆาตพยาบาท นะ ไปคิดไม่ดีกับคนที่ ท่านมีจิตใจสะอาดหมดจดบริสุทธิ์เนี่ย นะก็จะ ภัยนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราเป็นบูมเมอแรง ย้อนกลับมาหาเรา บางคนไปใส่ร้ายป้ายสีพระผู้บริสุทธิ์ผุดพอง แม้ว่าจะไม่ใช่พระอรหันต์ ก็ได้รับความทุกข์ความทุกข์ยากลำบากบางคนเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนประสบอุบัติเหตุอย่างนี้ มีมากมายเยอะแยะเพราะฉะนั้น เรา เราก็อย่าไปคิดประทุษร้ายหรือว่าไปนอกจากคิดแล้วก็อย่าไปกล่าวร้ายและก็อย่าไปทำร้าย ถ้ามันไม่ใช่ความจริงนะเราก็อย่าไป คิดประทุษร้ายไปว่าร้ายไปทำร้ายถ้ามันไม่ใช่ความจริง เพราะว่า มันก็จะเสียหายกับตัวเราเอง เหมือนกับคนที่ถมน้ำลายขึ้นฟ้าเนี่ย น้ำลายนั้นก็จะถูกตัวคนนั้น นะ หรือซัดขี้ฝุ่นขึ้นฟ้านี่ขี้ฝุ่นฝุ่นละอองมันก็เข้าหน้าเข้าตาคนนั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นต้องมีสติในการอยู่ร่วมกัน ใคร ใครจะดีใครจะเลวนะ เราพอแนะนำได้แล้วก็แนะนำไปนะแนะนำไม่ได้ก็อย่าเข้าไปแนะนำ เพราะว่าจะเป็นอันตราย นะไปเข้าใกล้คนพาลที่ไม่ยอมรับ เกี่ยวกับการแนะนำพร่ำสอนในทางที่ดีนี่มัน ไม่เข้าเรื่องนะ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์กับเราด้วย โดยเฉพาะถ้าไป ประทุษร้ายผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ โดยเฉพาะในครั้งพุทธกาลนะในครั้งพุทธกาลมีพระ ที่ท่านไปบิณฑบาต นะแล้วก็ นายพราน นายพรานไปหาป่าไปไปนายพรานนี่ไปป่าไปล่าเนื้อไปหาอยู่หากินน่ะ โดยปกติ โดยปกติคนเราเนี่ยถ้าเห็นพระก็จะดีใจแต่ถ้าไปหาอยู่หากินถ้าเจอพระก็หาว่าเป็นตัวกาลกินี แต่ถ้าเห็นงู เห็นงูเห็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยก็โอ้เป็นโชคเป็นลาภอ่า เห็นโชคเป็นลาภเห็นเต่าเห็นคางคกเป็นโชคเป็นลาภแล้วเอามาจับมาทาแป้งซะเลย หาตัวเลข ก็เรียกว่า มันตรงกันข้ามกันเห็นสัตว์เลื้อยคลานเลื้อยมาเนี่ยเป็นโชคเป็นลาภสาธุเลย แต่เห็นพระมาเนี่ยโอ้เป็นตัวกาลกินีหาอยู่หากินไม่ไม่ได้แล้วนี่ นายพรานนี่ก็เช่นเดียวกันพอเห็นพระนี่ก็อ๋อ เจอพระแล้ววันนี้สงสัยจะไม่ได้อะไรแล้วนะ ก็ไปหาทั้งวันก็ไม่ได้จริงๆนะไม่ได้จริงๆ ไม่รู้ว่าเพราะความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่พระก็ไปบิณฑบาตบิณฑบาตท่านฉันแล้วท่านก็กลับมา นายพรานก็กลับมาเช่นเดียวกันมาเจอกันอีกแล้ววันนะอ้าวเจอกันอีกแล้ว เมื่อเช้านี้ก็เจอตอนบ่ายก็เจอยังไงเนี่ยเนี่ยเอ้า นี่เพราะ คน สมณะคนนี้แหละ สมณะองค์นี้แหละที่ทำให้เรา ไม่ได้อาหารไปเลี้ยงครอบครัว เอาละทีนี้เราจะจัดการคนไม่ดีละ หาว่าพระเป็นคนไม่ดี เรียกว่า ไล่หมาไล่หมาให้ไล่หมาไล่สุนัขให้ ให้ทำร้ายกับ พระภิกษุรูปนั้นเลยพระก็กลัวตายเหมือนกันกลัวบาดเจ็บวิ่งเนี่ยขึ้นต้นไม้ วิ่งขึ้นต้นไม้ นายพรานก็ไม่ย่อท้อตามไปนะ ตามไปสุนัขสี่ห้าตัวหกตัวก็ตามนายพรานไปด้วยเห่ากัน นะ ละงมไปทั่วป่าพระก็กลัวขึ้นต้นไม้แล้วนี่ นายพรานก็เอาลูกศรหน่อย ลูกศรแทงเท้าพระพระก็ยกขาขึ้นยกขาซ้ายขึ้นก็แทงขาขวา ยกเท้าขวาขึ้นก็แทงเท้าซ้ายนะ เรียกว่า ยกขึ้นยกลงอยู่ นะยกขึ้นยกลงอยู่ ก็ไม่ทันระวังผ้าจีวรหล่นลงไปคลุมร่างนายพราน หมาสุนัขที่อยู่ข้างล่างนึกว่า นึกว่าพระหล่นลงมา พากันเข้าไปกัดเลยรุมกัดจนนายพรานถึงแก่ความตาย พระก็มองดูนะ พอนายพราน ถึงแก่ความตายแล้ว พระก็หักกิ่งไม้แล้วก็โยนลงมา โยนลงมาไล่หมาไล่สุนัขที่มันรุมกัดในนายพราน สุนัขมันก็มองดูอ้าวพระอยู่ยังอยู่ข้างบนอยู่เรากัดใครนี่กัดเจ้านายของเราเองอ้าวกัดเจ้านายตัวเอง เจ้าสุนัขมันก็ไม่รู้จะทำยังไง พระก็โยนกิ่งไม้แห้งลงมามันก็ เกรงใจ รู้สึกเกรงใจพระ กลัวเหมือนกัน เมื่อไม่มีเจ้าของแล้วก็วิ่งพากันวิ่งหนีสุนัขพระก็ลงมาเอ้ยสุดสลดใจ ปลงสังเวชอนิจจานะกับนายพราน ว่านี่แหละเนาะศีลเราจะสะอาด บริสุทธิ์หรือเปล่าเนาะนะทำให้นายพรานตายเพราะเรา กลับไป วัดพระเชตวันไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าศีลของเธอน่ะยังบริสุทธิ์ดี ศีลของเธอยังไม่ขาดตกบกพร่องเพราะเธอไม่ได้มีใจประทุษร้าย แต่นายพรานเขามีใจประทุษร้ายต่อเธอ เขาก็เลยประสบกับเหตุเพศภัยอย่างนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในชีวิตของคนเราเนี่ย บางที เราไม่ได้ไปประทุษร้ายใครแต่ว่าก็มีคนมาใส่ร้ายป้ายสีมาว่า มาว่าเฉยๆไม่เป็นไรหรอกก็จะคิดก่อนมาคิดในทางที่ไม่ดีไม่งามด้วย แล้วก็มาว่ามาว่าร้าย มาว่าร้ายยังไม่เพียงพอมาทำร้าย มาทำร้ายด้วยตัวเองบ้างใช้คนอื่นมาทำบ้าง ก็ ก็มีในสังคมปัจจุบันเรา เราก็พยายามแผ่เมตตาให้เขาเหล่านั้นแผ่เมตตามันจะ จบหรือหลวงตาต้องจัดการตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะไปตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยสังคมมันถึงวุ่นวาย นะทาง โลก ตาต่อตาฟันต่อฟันเห็นไหมสงครามเกิดขึ้น ต้องเอาวิธีอย่างชนะอย่างพระพุทธเจ้า ชนะคนไม่ดีด้วยความดีนะชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ เขา เฟี้ยงก้อนอิฐมาเฟี้ยงก้อนหินมาขว้างก้อนหินมาแล้วก็เอาดอกไม้ให้ แผ่เมตตาให้แผ่เมตตาให้ กับบุคคลคนนั้นให้เขาเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะ ให้เขาอยู่ดีมีสุขนะอย่าไปโกรธไปเคืองกัน จะโกรธไปเคืองกันทำไมอีกไม่นานเราก็ต้องจากกันไปแล้ว ให้จากกันไปดีๆก็แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี อย่าไปประทุษร้ายต่อกันถ้าประทุษร้ายต่อบุคคลที่ไม่ประทุษร้ายตอบไปโกรธต่อคนที่ไม่โกรธตอบ ไปเบียดเบียนคนที่ไม่เบียดเบียนตอบเนี่ยมันอันตรายนะภัยมันก็จะเกิดมีกับเรา ถ้าเรา ถ้าเราไปทำหนักกับผู้ที่มีจิตใจสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปจะเป็นพระสงฆ์ จะเป็นพระราชามหากษัตริย์ภัยนั้นก็จะถึงแก่เรา นะในสังคมเรากำลังจะเป็นอย่างนั้นในปัจจุบันทุกวันนี้ ให้เรามีสติสำรวมระมัดระวังนะทำใจให้สงบ แผ่เมตตาให้แก่กันและกัน ให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขบางครั้งบางทีเราอาจจะไม่พอใจในการกระทำ ของคนอื่นที่กระทำต่อเรา ที่แสดงกิริยาอาการต่อเรา นะทางกายนะภาษากาย ภาษาวาจาทางวาจาหรือก็ทางใจนะทางใจ ทางใจเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดไม่ดีต่อเราบางทีมันฉายรัศมีออกมาทางใบหน้า แสดงหน้าบูดหน้าบึ้งหน้าเบี้ยวนะแสดงความไม่พอใจ เราก็แผ่เมตตาให้แผ่เมตตาให้ก่อนเลย ให้เป็นสุขเป็นสุขก่อนเลยเนี่ยทำใจให้เป็นกลางเราก็จะมีความสุขใจมีความสบายใจ จิตใจที่คิดจะไปประทุษร้ายคนอื่นมันก็จะไม่มี คือไม่มีความโกรธไม่มีโทสะอยู่ในจิตในใจ ชีวิตของเราก็ เป็นสุขอ่าเป็นสุขอย่างสงบเย็น อ่าไม่มีพิษมีภัยกับใครๆ ไม่มีพิษมีภัยกับใครๆไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ อยู่ได้ด้วยความสุขด้วยความสวัสดีคือปลอดภัยความสวัสดีปลอดภัย เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายอยู่กันด้วยความรัก ด้วยความปรารถนาดีต่อกันด้วยความเอื้ออาทรต่อกันอย่ามุ่งร้ายต่อกัน ประทุษร้ายผู้อื่นทำร้ายผู้อื่นโกรธผู้อื่นก็เหมือนกับทำร้ายตัวเองนั่นแหละ นะมันจะกระทบกระเทือนไปหมดเลย นะเพราะ เราอยู่ด้วยกันในสังคม มันโลกมันกลมทุกวันนี้มันใกล้กัน เดี๋ยวก็จะได้ร่วมกิจกรรมต่างๆร่วมงานกัน มันก็จะมองหน้ากันไม่ติดมองหน้ากันไม่ได้เพราะ สักวันหนึ่งคนที่ ประทุษร้ายต่อเราเราก็อาจจะได้ช่วยเหลือเขาแต่ได้ร่วมงานกับเขาอย่างนี้ ดังนั้นเราจึงไม่ควรจะไปประทุษร้ายใครไม่ควรจะไปโกรธใครไม่ควรจะไปเกลียดใครเพราะทุกๆคนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันทั้งนั้นเลยนะธรรมะสวัสดีเจริญพร